ครับก็มาให้ดูในส่วนของตัวลูกดอกที่ใช้สำหรับตัวหน้าไม้ S เจ็ด ที่ผมทำอยู่นะครับ เป็นลูกดอกขนาดยาวแบบนี้นะครับ วัดความยาวให้ดูนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงมัดลูกดอกตรงนี้อยู่ที่ ห้า เซนติเมตรนะครับ มาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ เมื่อเทียบเป็นเกรนนะครับ ตัวนี้ลูกดอกตัวที่ผมทำอยู่นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย นิดๆนะครับ หรือประมาณ ห้าร้อย เกรนนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยิงระยะหวังผลนะครับ ประมาณ สิบ เมตรลงมานะครับ ไม่เหมาะสำหรับการเอาไปยิงไกลนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถเอาไปใช้ในงานพวกสั่นตอกหาหนูต่างๆได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวลูกดอกหน้าไม้ S เจ็ด นะครับ แจ้งราคาไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ดอกละ หนึ่งร้อย บาทไม่รวมค่าส่งนะครับ เนื่องจากว่าค่าส่งนะครับที่ผมไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เนื่องจากลูกดอกมันยาวนะครับ ค่าส่งก็เกือบ ห้าสิบ บาทแล้วนะครับ ตัวนี้ผมคิดราคาอยู่ที่ดอกละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขอบวกค่าส่ง สามสิบ บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ